สวัสดีจ้ะพี่น้องปองปายมาพ้อกับอาต้อยกุมภาชาแนล14กะจ้ะมื้อนี้ <laughs> อาต้อยก็บ่มีหยังจ้ะสิมาบอกเคล็ดลับในการฆ่าเพลี้ยหรือแมลงเนาะที่มาจับตามใบแม้แต่หนอนเด้อพี่น้อง สูตรนี้ได้ผลเนี่ยอาต้อยก็มาตัดออกไปหลายแล้วเด้อโหระพาอาต้อยจากที่อาต้อยลงไปคลิปเทื่อที่แล้วเนาะอาต้อยตัดไปสองเทื่อล่ะเพราะใบเขาเริ่มมีปัญหาล่ะพี่น้องนี่จ้ะ ใบเขาเริ่มก็สิมีเพลี้ยหรือหยังก็เอิ้นเนี่ยมันเห็นบ่ใบบ่งามแล้วพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะอาต้อยบ่ฮู้ต้องตัดถิ่มก่อนบ่แต่ว่าเดี๋ยวอาต้อยสิมาลองสูตรนี้ให้เบิ่งเนาะ สะระแหน่อาต้อยก็เริ่มแล้วจ้ะพี่น้องใบมันเริ่มสิป่วยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรนี้กันเลยจ้ะว่ามันสิได้ผลดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้องส่วนผสมเฮาก็มี พริกไทยดำป่นเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำอาต้อยสิใส่ประมาณ2 ลิตรจ้ะพี่น้องน้ำนี้เนี่ยเนาะอาต้อยใส่พริกไทยป่นไปประมาณ1ช้อนชาจ้ะพี่น้อง อบจ้ะล่ะ ได้แน่บ่เป็นหยังเบิ่งพี่น้องนี่เด้อจ้ะอาต้อยสิใส่ไปเลยจ้ะ คนให้เขาเข้ากันบัดนี้ ถ้าผู้ใดมีขวดก็ผสมในขวดได้เด้อจ้ะพี่น้องใส่น้ำอ่ะลิตรครึ่งเนาะใส่พริกไทยลงไปเขย่าเขย่าล่ะสำหรับที่ใส่ขวดสเปรย์เนาะแล้วทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงจนกว่าตะกอนเขานอนก้นแล้วจึงเอาใส่ขวดสเปรย์แล้วมาฉีดเด้อพี่น้องฉีดตามใบเนาะแต่อันนี้สูตรอันนี้ของอาต้อย สูตรเร่งรัดและเร่งด่วนเลยพี่น้องอาต้อยต้องเฮ็ดเลยเนี่ยอาต้อยประมาณนี้เลยจ้ะ อาต้อยคนไว้เนาะประมาณ5 นาทีแล้วพี่น้องคนไปเรื่อยๆเนาะ มาจากหลังจากที่อาต้อยคนแล้วอันนี้อาต้อยถิ่มไว้ไอ้ประมาณ5 นาทีหนึ่งพี่น้องคนแล้วก็เอามาเลยจ้ะใส่ฝักบัวเฮาเลยพี่น้องถ้าผู้ใดที่จะเอาใส่ขวดสเปรย์ฉีดต้องปล่อยมันนอนก้นก่อนเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ แล้วอาต้อยจะเอารดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้องอาต้อยสิมาทำการลดเลยจ้ะ ลดใบลงไปเลยให้มันไหลลงไปถึงดินเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าตัวแมลงตัวหนอนน่ะมันอยู่ในหนีเบิดนะพี่น้อง นี่จ้ะวิธีที่อาต้อยใส่ได้นี่ มันช่วยได้เยอะเลยจ้ะล่ะอีกอย่างหนึ่งใบผักเฮาก็สิงามขึ้นนำพี่น้องเบิ่งเขย่าเนี่ยเนาะ นี่จ้ะ มันหายออกเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้สูตรเร่งด่วนเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย รับรองพี่น้องตายเบิด จ้ะอาต้อยก็รดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะทั้งสวนเลยจ้ะ สูตรนี้ง่ายๆสูตรแบบมักง่ายของอาต้อยเด้อจ้ะจะอาต้อยรับประกันเลยเพราะว่าของอาต้อยชุกกรก็เป็นจ้ะถ้าผู้ใดติดตามคลิปที่อาต้อยลงสวนเกี่ยวกับโหระพาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะต้นน้อยๆใบมันหยิกเสียเบิดแล้วแล้วอาต้อยมารดเนี่ยอาต้อยห่างไป ประมาณ3 อาทิตย์4 อาทิตย์เนาะมันก็เริ่มเป็นมาอีกเนี่ยอาต้อย เด็ดตัดออกอาต้อยบ่ฮู้ต้องเด็ดมันหลายกว่านี้บ่ใบมันน่ะผู้ใดฮู้ก็บอกอาต้อยแหน่เด้อจ้ะ พอมันซอยได้อีหลีแล้วมันทำให้ ผักเฮาแข็งแรงนำแล้วสิบ่มีมดมีหยังมาขึ้นตามพื้นดินนำเด้อพี่น้องสูตรนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอาต้อยในเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดในสิ่งที่ฮักพี่น้องฮักในสิ่งที่เฮ็ดเฮาถึงมีความสุขทุกครั้งที่ได้เฮ็ดเนาะคลิปนี้อาต้อยก็ลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะหวัดดีจ้า สูตรกำจัดเพลี้ยและหนอนเด้อจ้ะบ่มีหยังเลยมีแค่2สิ่งนี่จ้ะ น้ำเปล่าน้ำจากก๊อกเฮาเลยนะจ้ะ ลิตรครึ่งลิตรครึ่งทั้ง2 ลิตรเนาะพี่น้องเอาที่เฮาสะดวกเลยจ้ะเปิดฝาไว้จ้ะแล้วก็มีพริกไทยดำจ้ะพี่น้องพริกไทยป่น นี่จ้ะ ปริมาณที่ใส่ก็คือ น้ำนี่1 ลิตรครึ่งเนาะน้ำเปล่าหรือน้ำคลองน้ำหยังก็ได้จ้ะพี่น้อง พริกไทยเฮา1 ช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้นะจ้ะ แล้วเฮาก็ต้องใส่กล้วยใส่พี่น้อง เห็นบ่บุนี่ จ้ะ ใส่ลงไปจ้ะพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวต่อสิเติมไปอีกนิดนึงนะพี่น้องเนาะ กะบ่หันช้อนโต๊ะบ่พูนนี่เลยจ้ะประมาณนี้ เสร็จแล้วเฮาก็สิปิดฝาเด้อพี่น้อง ปิดฝาแล้วเฮาก็สิเขย่าเด้อ เขย่าอยู่ประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะพี่น้อง จะเอาตอนที่ตั้งทิ้งไว้จนกว่าตะกอนก็สินอนก้นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลังจากผ่านไป2 ชั่วโมงจะอาต้อยก็ปล่อยให้ตะกอนมันนอนก้นลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็สิมา กรอกใส่ขวดกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นขวดสเปรย์ฉีดเฮาก็ ใช้กรวยแล้วก็ กระชอนเนาะกรองเพราะว่า กันเศษของ พริกไทยมันไปอุดตันเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้เราก็จะไปฉีดต้นไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะเราก็จะมาฉีดแล้วจ้ะอันนี้ต้นนี่ก็สิเป็น ต้นง่าจ้ะพี่น้องอันนี้จะเป็นต้น ง่าดำเด้อพี่น้องเอาต่อยไปไว้นี่จ้ะเราก็ลักษณะนี้เลยจ้ะเราฉีดประมาณนี้คือมันป้องกันได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ก็ฉีดประมาณนี้เลยจ้ะสำหรับใน บ้านเนาะ